เนี่ยมันต้องมีต้นทุนแล้วครับ มันต้องมีการค่าใช้จ่าย
ครับ
นะครับ อันดับแรกเลยผมก็จะใช้ ไออาหารข้น
ครับ
ก็คือผมจะใช้ฉัตรชัย 916 16% นะครับโปรตีน
ครับ
เพราะว่าผมจะให้กินทั้งแม่งัวด้วยงัวรุ่นแล้วผมก็ใช้อันเดียวกันเลยครับ ไม่ต้องไปแยก
ครับ
และอีกส่วนหนึ่งก็คือข้าวโพดหมัก แต่หน้านี้มันก็ตัดปัญหาไปเราก็จะตัดหญ้า
ครับ มีแปลงหญ้าด้วย
ครับมีแปลงหญ้าที่ตัดลงมา
ครับ
ตรงนี้เราก็ลดต้นทุนไปได้ นิดหน่อยครับ
เดือนประมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์ครับ
โหตรงนี้ผมไม่ได้คิดคำนวณเลย มันอยู่ที่งัวด้วยงัวเราเข้ามากเข้าน้อย
อ๋อ ครับ
อย่างสมมติแม่งัวเนี่ยรอบต่อไปเนี่ยแม่งัวท้องจะไม่ค่อยมีงัวไม่ค่อยได้เข้ามานะครับ
ครับ
มันก็จะเหลือแต่เฉพาะพวกงัวเล็กๆเนี่ย
ครับ
นี่ที่ออกเนี่ย1 2 3 4แม่นี่เดี๋ยวเราก็ต้องระบายออกแล้ว
ครับ
พอออกลูกได้สักเดือนนึงมันแข็งแรงดีเราก็เอาไปปล่อยแปลง อันนั้นไม่เราจะได้ไม่มีค่าใช้จ่าย
ถ้าอยู่ที่แปลงก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเลย
ครับเดี๋ยวเราไปอยู่ที่แปลงเนี่ยเราก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่าย มันจะมีก็ตรงจุดนี้ครับ
จุดนี้ก็
ที่มีค่าใช้จ่าย วันหนึ่งก็ผมว่าถัวเฉลี่ยตกตัวละเป็นร้อยนะ ถ้าเราคิดง่ายๆนะข้าวโพด ทีละวันหนึ่งถุงหนึ่งก็65 บาทแหละ
ครับ
และอาหารอีกโดยประมาณ65เหลืออีก35ก็มื้อสองมื้อก็ตีซะว่าตกวันละ100ต่อตัวแหละ แล้วคิดดูครับ10 ตัวพันนะ
อ๋อ วันละ100ต่อตัวเลย
วันละ 100ต่อตัวนะ ตัวหนึ่งหัวหนึ่งเนี่ยลายหัวมันเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมอย่างแม่งัวเนี่ย ข้าวโพดตีซะว่า เช้าครึ่งก็หนึ่งถุงวันหนึ่งหนึ่งถุงนะหนึ่งถุงก็คือ65
ครึ่งถุงได้ไหมครับ อ๋อ ครับ
บาท
ครับ
และอาหารอีก35 บาทจะประมาณนั้นแหละ
ก็ตีไปตัวละ100เลย
ก็ตัวหนึ่งก็100หนึ่งลายหัวหัวละ100อย่างเงี้ยครับ
ครับ แต่ก็เอามาก็ไม่ได้อยู่นานถ้าเป็นแม่ลูก
ไม่ได้อยู่นานครับอย่างแม่งัวก็จะว่าไม่นานมันก็ตก2 เดือน 3 เดือน
ถึงเดือนไหมครับ อ๋อ 2 เดือน
เพราะว่าก่อนออกอาจจะประมาณเดือนหนึ่งพอออกก็อีกเดือนหนึ่ง
ครับ อ๋อ
พอลูกแข็งแรงก็ไปอย่างเงี้ยครับ
ครับเฉลี่ยประมาณ2เดือน
ครับ2 เดือน
นะครับ
ครับ
นั่นก็คือต้นทุน
ครับต้นทุน
แล้วก็จะมีวัวที่เป็นวัวหย่านม
ครับพวกยานมพวกงัวที่จะรอจำหน่ายไว้ให้ลูกค้ามาดูเนี่ย ตรงเนี้ย แต่มันก็เป็นงัวเล็กครับ เพราะว่ามันก็จะกินไม่มากเนาะ
กินไม่เยอะก็อาจจะไม่
อย่างข้าวโพดอย่างนั้นนะ5 ตัวเนี่ย วันหนึ่งก็2 ถุงอย่างเงี้ยเช้าถุงเย็นถุง อาหารถังนึงเนี่ยพวกเนี้ย
อ๋อก็เฉลี่ยประมาณ200กว่าบาท
ก็พอแล้ว ครับกันก็ไม่เยอะครับถ้าจะแพ้งัวเล็กๆถ้างัวเข้าไม่เยอะ
ครับ ก็แต่ถ้าอยู่แปลงก็ไม่มีต้นทุนเลย
ไม่มีเลยครับเราก็ปล่อยแปลงปกติเลยฟางก็ไม่ได้ใช้ครับฟางไม่มีอาหารไม่มีเลยครับ
ครับ อ๋อฟางไม่ใช้เลย
ไม่ได้ใช้เลยครับฟางไม่มี
อ๋อ
ไม่ถือว่าปล่อยแปลงก็คือปล่อยไร่ทุ่งเหมือนไร่ทุ่งแหละไม่มีมีแต่น้ำคาคอกเลยครับ
ครับ
ครับ เดี๋ยวเราก็ได้ไปเห็นแล้วไปดู
ได
ก็จะไม่มีใช้
้ครับผม
ครับ
แล้วการดูแลอย่างอื่นล่ะครับอาจารย์ เรื่องโรค
เรื่ องโรคหลักๆ ก็ทำวัคซีนนะฮะ
ประมาณกี่อย่างครับ
อันดับแรกเอาลัมปีก่อนนะพอเกิดปุ๊บเนี่ยลัมปีเนี่ยผมจะทำเลย
ครับ
ก็คือลูกวัวเกิดพอแข็งผมจะฉีดลัมปีไปเลย แล้วก็ฉีดแม่ ทีนี้วัคซีนนะมันจะเหลือ
ครับ
นะครับเหลือก็จะมีพวกงัวที่เขามีน้อยๆตัวเพราะว่าชุดหนึ่งต่ำสุดมัน10ตัว
ครับขวดหนึ่งอะนะครับ
นะครับ ครับ10ตัวทีนี้ผมฉีดแม่ฉีดลูกมันเท่ากับเราเหลืออีก 8ถ้าเราไปฉีดจริงๆอาจจะได้สัก6อะไรอย่างนี้ก็
ครับ
ใครเขาอยู่ใกล้ๆผมก็จะให้เขามาเอา
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดไม่มีใครมาเอาผมก็ไปทับเนี่ยอย่างพวกนี้ผมก็ฉีดไว้แล้วล่ะจริงๆอ่ะ
ครับ
ผมก็มาฉีด3 ลัมปีอันดับแรกคือทำลัมปีนะครับอันดับที่2ก็ปากเท้าเปื่อย
ปีหนึ่งกี่ครั้งครับอาจารย์ครับลำปี
ลัมปีก็ครั้งเดียวนี่นะครับ
ปีละครั้งอ๋อ
แต่งัวพวกนี้มันอาจจะได้2ครั้งเวลาวัคซีนเราเหลือ
อ๋อก็ฉีดไปเลย
ใช่ไหมเอาอย่างไอ้ตัวเนี้ย6-7 เดือนแล้วเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมครับตอนเล็กๆผมฉีดมาแล้วมันต้องคุมได้ถึง12 เดือนใช่ไหม
ครับ
แต่เดี๋ยวนะเดี๋ยวไอ้พวกนั้นออกใหม่ๆปุ๊บพอผมฉีดนั้นมันเหลืออีก6-7 ตัวผมก็มาเนี่ย
เอามาจิ้มไว้
ครับมันก็เหมือนวนไป
ครับ
ครับเอาลัมปีจบเนาะ
ครับ
อันนี้ทำทั่วเนี่ย พอต่อมาก็ปากเท้าเปื่อยปีละ2 ครั้งครับ
ครับ
ก็เนี่ยต้นฝนนี่ยังไม่ได้ทำเลยก็จะเลยพอทำต้นฝนแล้วก็ปลายฝน
ต้นฝน ครับ
เนี่ยพอฝนหมดก็ทำจะเป็นปีละ2 ครั้งปากเท้าเปื่อย
ครับ
ก็มีแค่2 อย่างนะครับคอบวมก็ไม่ได้ทำคอบวมไม่ได้ทำ
อ๋อ หลักๆ
ครับก็2 อย่างมีลำปีกับปากเท้าเปื่อย ส่วนไอ้เรื่องเจ็บป่วยก็เป็นธรรมดานะก็มีหลากหลายแต่ส่วนมาก จากภาพรวมๆแล้วจะมีช่วงหน้าฝน นะครับ
ที่เป็นเยอะสุด
ครับเจ็บป่วยไข้ขาบ้าง นะครับบางทีก็โรคอื่นๆมันก็
ไข้ขาเป็นยังไงครับอาจารย์อาการ
ไข้ อาการไข้ขาก็ซึม นะครับน้ำมูกไม่กินนะไม่กินหญ้าบางทีเดินขาขยโยก เนี่ยนะครับก็จะเป็นพวกไข้ขาไข้3
ครับ
วัน
การรักษาครับ
พวกนี้ถ้าไข้ขาอย่างผมเนี่ยนะครับถ้าเกิดเป็นงัวเล็กๆผมก็จะใช้พวกบูตาซิล นะครับถ้าเกิดเป็นแม่งัวก็ใช้ไดโคฟิเนก
ครับ
ถ้าแม่งัวท้องก็ไดโคฟิเนกไดโคฟิเนกพัดอย่างเงี้ยครับก็ฉีด บางทีก็บูตาซิลอย่างเงี้ยครับก็พวกแก้ไข้แล้วนี่นะครับก็จะแต่บางทีถ้าไม่ดีผมก็เคยเจอนะถ้ามันไม่ดีขึ้น ก็พอวัวเล็กเนี่ยตัวไหนนะเคยเป็นทีนึง บูตาซิลไม่ดีพอไปฉีดไปปุ๊บวันที่1พอวันที่2ยังซึมผมก็ใช้ไดโคฟิเนก อย่างเงี้ยครับก็ใช้โดยประมาณ
ก็ เบื้องต้นก็ดูแลรักษาเองก่อน
ครับครับเบื้องต้นถ้ามันหนักๆจริงๆเราทำไม่ได้ก็โทรหาผู้รู้ไม่งั้นก็ ให้หมอมาดูครับถ้าหนักๆถึงขนาด ขั้นผ่าตัดเพื่ออะไรอย่างเงี้ยก็
จำเป็นไหมครับอาจารย์ที่เราต้องเบื้องต้นเราต้องดูแลเองเป็น
ครับ ต้องจำเป็นครับเพราะว่าไงอะเนาะหมอเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ว่าใกล้ๆบ้านเราไปเรียกปุ๊บเขามาได้มาแหละเขาก็อยู่ไกล
ครับ
แล้วบางทีงานเขาก็เยอะอย่างเงี้ยครับเบื้องอันดับแรกนะผมว่าเราเลี้ยงงัวเนี่ยอันดับแรกคือเราต้องฉีดยาเป็นฉีดวัคซีนเนี่ยฉีดได้
ครับ
แล้วทีนี้ไอ้การวินิจฉัยโรคเนี่ย ผมว่านะถ้าเราวินิจฉัยโรคโดนเนี่ยเราไปเอายาตามโรคที่เขาบอกที่ร้านขายจำหน่ายยาสัตว์เขาให้มาถ้าโดน ไม่มีปัญหาครับสำคัญเราวินิจฉัยโรคผิด
หาย ครับ
แล้วว่ามันเป็นอย่างนี้เราไปยานี้ไม่ถูกอย่างเงี้ยแล้วเรารักษาไม่ได้
ครับ
บางอย่างถ้ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอย่างยกกรณีมีอยู่ตัวนึงเนาะที่ว่า กระเพาะเหมือนกระเพาะเยี่ยวมันแตก
ครับ
น้ำมันเข้าไปในโพรงแล้วมันบวมตึง
ก็คือ
ผมตอนแรกผมก็ว่าผมก็เอางี้เดี๋ยวเอาตัวนี้เป็นเกณฑ์เลยเนาะ ผมมองดูในท้องมันตึงๆผมก็ต้องว่างัวท้องอืด
ครับ
นะครับวินิจฉัยครั้งแรกผมก็เอากลับมาบ้านก็เอาผงฟูกรอกถ้าท้องอืดผมจะใช้ผงฟู
ผงฟู
แล้วนี่นะครับที่ประกอบอาหารนะครับ
อ๋อ
และอย่างปีนี้ของผมก็เป็นไปกินมะม่วงมังหญ้าอ่อนเนี่ยชักจะเริ่มมีพวกหญ้าอ่อนขึ้นมาตอนฝนตก
ครับ
ก็จะใช้ผงฟูกรอกถ้าไม่ดีขึ้นก็ผมก็จะไปใช้ไอ้เฮปาเจนนะครับ
ครับ
มันก็จะเกี่ยวกับระบบ ไอ้ภายในอย่างเงี้ยระบบการย่อยอาหารเนี่ยก็ฉีด นะครับผงฟู ไม่หายทีนี้ผมเข้าใจเป็นนั้นทีนี้ผมมาดันดูรู้สึกมันเป็นเหมือนน้ำปรากฏว่า มาเจาะให้หมอเขามาเจาะ
ครับ
น้ำออกเขาก็วินิจฉัยว่า งัวมันไม่ค่อยเยี่ยวกระเพาะเยี่ยวแตก แล้วก็กัด
ก็คือกระเพาะปัสสาวะรั่ว
ใช่ครับประมาณนั้นเพราะมันอืดมากพอเจาะนี่น้ำไหลจี๊ดเลย
ไม่เยี่ยว ครับ
อ้าวพอเจาะดีแล้วอะไรแล้วมันก็เหมือนยุบครับพออีตรงรูเจาะมันปิดมันก็เป็นอย่างเก่าอีก
ครับ ครับ
ทีนี้ก็เลยเชิญ หมอแดงนะครับที่
ครับ
เขาก็ระดับนายสัตวแพทย์นะครับมาดูปรากฏว่าเขาว่าจะเป็นกระเพาะเยี่ยวก็เลยผ่า นี่น้ำไหลออกเป็นกระมังเลยนะครับผ่าที่
ครับ
ศีวะเนี่ยโจกออกมาเลยเพราะว่าน้ำไปอยู่ในโครงมันเยี่ยวออกไม่ได้
ครับ
แล้วเขาก็เอาสายยางดับทำการลักน้ำพอผ่าที่ศีวะพอพ้นแผลปุ๊บน้ำก็ตกไปอยู่ที่อ่างท้อง
ครับ ครับ
ก็เอาสายยางดึงดูดออก ปรากฏว่าแกล้วงจะเย็บไม่รู้จะเย็บมันเป็นเหมือนเนื้องอกครับ
ครับ
เป็นพุนๆเต็มเลยตามกระเพาะ ก็ให้ผมล้วงผมก็ล้วงดูก็คิดแล้วว่า สันนิษฐานแล้วก็คือว่าเราจะรักษาไม่ได้คือจบ
ไม่รอด อาการหนัก
ครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้ตายเลยหรอกแต่เอาไว้มันก็คือว่าก็รอวันตายก็เลยส่ง
ครับ ครับ
และกรณีอย่างเงี้ยครับเราก็ไม่รู้สาเหตุเนี่ยถ้าเราวินิจฉัยไม่ได้แต่แรกใช่ไหมที่ผมบอกว่าเอ๊ะเราก็ว่ามันเป็น
ครับ
ท้องอืดมันไม่ใช่เพราะธรรมดาอย่างเราถ้าเห็นท้องตึงพื้นฐานเราก็ว่าท้องอืดเนี่ย
ครับ วัวท้องอืด
ครับแล้วก็หน้าฝน นะครับเรื่องมะม่วงนี่ ต้องระวังให้มากๆเลยครับอย่างกรณีของผมเนี่ยมันมีมะม่วงอยู่ สักประมาณเกือบ10 ต้นเนาะ
ครับ
ก็ว่าให้เขาไปสอยหมดแล้วอะไรแล้วเราก็ไม่ได้เข้าไปดูนะครับช่วงมะม่วงสุกพอผมปล่อยงัวเข้าไปทีนี้พองัวเข้าไป ปรากฏว่ามันตกนะครับง่วงมันสุกทับถมกันก็เยอะเราจะไล่งัวออกงัวไม่ออกแล้วครับพอเข้าไปมันก็กินปรากฏว่าเช้าขึ้นมันนอนเกลื่อนเลยท้องอืดท้องเสีย
ครับ ครับ มัน <tsk> มะม่วงมันเน่า บางทีมันเน่า
มัน
มัน
ครับนั่นนะครับเพราะว่า
ครับ
ธรรมชาติงัวนะมันก็จะกินมันจะไม่นั่นหรอกทีนี้ก็อีตรงเนี้ยระวังผมก็คิดแล้วนะว่ามันก็เคยเกิดแต่มันก็เผื่อมันเอาออกไม่ได้แล้วก็เลยว่าเอาคิดว่าจะไม่แต่ก็ระวังแล้วพอไปดูก็อย่างนี้นะครับพอท้องอืดก็กรอกยา ยาธาตุเราเนี่ยยาธาตุน้ำแดงเราเนี่ยผมก็ฉีดเฮปาเจนไปด้วย
ครับ
นะครับมันท้องเสียก็หายไปเราก็สังเกตบางตัวไม่หายก็มีนะขี้เหลวก็ฉีดยาซ้ำๆไปประมาณอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เบื้องต้นก็ช่วงหน้าฝนก็จะไม่ค่อยมี เรื่องโรคก็ไข้3 วันพวกไข้ สังเกตดูบางทีก็ขาไม่ขยโยกนะครับมันก็จะไปแบบว่าน้ำมูกไม่กินอาหารจับหูเย็นๆเบื้องต้นก็แก้ไข้ไปอย่างเงี้ยครับก็ฉีดไปอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับไปเดี๋ยวไปดูวัวแม่ลูกนะครับ
ถ้าไม่หนักหนา ครับ ครับเดี๋ยวก็ลอง
สวัสดีครับ ใครสนใจครีมศูนย์เขาวัวนะครับขวดละ240 บาทนะครับ มีรวมส่งนะครับบริการปลายทาง 1 ขวดใช้ได้ประมาณ10 ตัวนะครับเก็บได้ประมาณ2 ปีนะครับปิดฝาให้สนิท แล้วก็มียาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะครับคาโบบอก ใช้กำ พยาธิภายนอกภายในนะครับเห็บเหากากเกลื่อนเหลือบไรนะครับวัวท้องอ่อนท้องแก่ใช้ได้นะครับ1 ขวดใช้ได้กับน้ำหนักวัว250ไม่เกิน300กิโลกรัมนะครับขวดละ100 บาท10 ขวดแถม1นะครับ มียาไล่แมลงนะครับเดอร์มานะครับขวดขนาด100 ซีซีนะครับผสมน้ำได้ 25-30 ลิตรนะครับฉีดพ่นตามตัววัวตามคอกได้นะครับกำจัดพวกไข่แมลงพวกแมลงได้นะครับขวดละ150 บาทรวมส่งนะครับ แล้วก็มีขุมวัวนะครับขุมวัววัวหนังนะครับ โซ่เป็นเลสนะครับสแตนเลสเกรด304นะครับไม่เป็นสนิมนะครับ มีหลายราคานะครับตั้งแต่วัว2 เดือนขึ้นไปนะครับวัวหย่านมนะครับ7 เดือนขึ้นไปนะครับ ราคาก็ตั้งแต่550 บาทขึ้นไปสนใจติดต่อได้ครับ